สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พาลูกค้าลองรถนะครับ วันนี้ลูกค้ามาดูรถครับพามาลอง พาไปลองสักรอบหนึ่ง ครับเดี๋ยวผมขึ้นก่อน ไปครับ ลองหน่อย
ดูสิเป็นยังไง
ต้องให้คนขับประจำ ถึงก็รู้แนว
ไม่ถนัด
น้องขับแต่ร็อกกี้
เกียร์เป็นยังไงเกียร์โอเคอยู่เนาะ
เกียร์โอเค
เกียร์คลัตช์
เกียร์ไม่กระตุกครับตัวนี้ผม เกียร์คลัตช์ได้ น้องเปิดแอร์หนักๆให้พี่ก็ดูหน่อยแอร์มันเย็นนะแป๊บเดียวเย็นดี
คอมมาใหม่วะ
นะครับทำมาใหม่เลย
ไฟอะไร ไฟเบรกวะ
เบรก
เบรกหลวมบ่ ไฟมันโชว์
เบรกห่างก็
ไฟมันค้าง ลองรถครับเลย
หัวกว้างเนาะ
หัวใหญ่ คนไม่เคยขับอ่ะโอ้ขับยาก
โชคเชิกดีหมดอยู่นะ
ครับผม
ครับ เป็นเบาะลมแต่ล็อกไว้
นะ
เป็นเบาะลมแต่ล็อก
ล็อกไว้ แค่ไปชักพรมชักอะไรใหม่ก็สวยแล้วครับตัวนี้
เบรกดีไหม ข้างหน้ามันฟิล์มใสเลยเนาะ
ฟิล์มจางเลย
พวงมาลัยนิ่งดีอยู่เนาะ
ปล่อยได้พวงมาลัย ตอนนี้ก็ได้กลับรถตรงบ้านไผ่ อ๋อ
อืม สายอะไรเนี่ย
สายจอย
เนอะ ดูได้อยู่บ่
ได้
ไม่ได้เดินออกข้าง <laughs> สวยคอนโซลยังไม่มีร่องรอยเลย ก็เจอบางคันคอนโซลจะแตก
อืม
ออกรถประมาณ 2 โล คันนี้มีแต่จอดได้ร็อกกี้มาใหม่ครับแต่ร็อกกี้
อืม
<laughs> มันคล่องตัวกว่า
ครับ
ร็อกกี้หัวมันเล็กๆพอดี
ลองขับด้วย
อืม ไม่ ขับรถ
ครับไม่ถนัด
เออ เออ
แต่เสียงเครื่องจะไหนเงียบนิ่มอยู่ครับเสียงเครื่อง
3 นาที กระจกดีหมดอยู่เนาะ
อ๋อ กระจกได้แน่นหมด ลองเสร็จแล้วครับ นิ่มๆสวยๆนะครับคันนี้ ดูแล้วครับจะจบหรือเปล่าวันนี้ เดก้า FRR ตะกี้น้องมันใส่เกียร์สูงไปหน่อยมัน
อืม
ใส่แต่เกียร์3
เห็นชัดจริง
ใช่ครับเพราะว่าเราเลียคลัตช์มา ขับยังไม่ชินมือ
ๆไปตั้งใหม่ได้ไหม
ใช่ครับผม ชอบลงเกียร์ พอที่ใส่เกียร์3ไปโดน4นะครับทรงสวยๆ คอยดูครับวันนี้จะจบหรือเปล่า ก็แต่หัวกว้างจริงลองฝั่งนี้ใหญ่
ครับ
ต่างจากล็อกกี้มากเลย
อืมหัวกว้าง
แต่บางรุ่นหัวต่ำเกินมันไม่สวย ส่งไม่ได้
หัวสูง สูงกว่าล็อกกี้
ใช่ครับ สูงกว้าง
เราต้องวางมัดจำใช่ไหม
ใช่ครับผมเพราะว่า เดี๋ยว ลูกศรีสะเกษก็จะมาโคราชอีกโคราชจริงๆเขาก็จะมาวันนี้ครับเขาว่าจะออกมาเลยแต่ผมว่า
เหรอ อืม
ยังไม่ต้องมาดีกว่าว่าพี่นัดไว้ก่อน
อืม
เขาเพิ่งโทรมาตอนประมาณเที่ยงครับ ศรีสะเกษบอกออกมาจากบ้านแล้วกำลังขับรถออก เลยบอกกลับคืนก่อน เพราะว่าผมลงไปใน YouTube เขาเห็นทุกอย่างเห็นหมดใช่ครับ
ไปทั่วใช่ไหม YouTube
เขาก็เลยว่ามัน เขาบอกมันดูชัดเจนดีไม่เหมือนเราส่งรูปไป
อืม
เราส่งรูปไปไม่ได้ดูพวกเครื่องพวกอะไรเงี้ยครับ
ครับ
คนนัดไว้เยอะอยู่
เท่าไหร่สอง
สวยๆครับ
ไฟแนนซ์จับ40มันผ่อนเดือนเท่าไหร่
น่าจะประมาณ 8,000 นะครับผม
8,000ถึง
40ครับผม
8,000ถึง9,000กี่ปี
5 ปีครับ เลือกสูงสุดได้5 ปี5 ปี4 ปี
ถ้า4 ปี
4 ปีเดี๋ยวผมถามรายละเอียดให้อีกทีนะครับเดี๋ยวผมโทรบอก ยอดจัด400,000
จับ400,000 400,000 4 ปี โอ้400,000 4 ปีเนาะ คือไม่ขายล็อกกี้ ปะ
<laughs>
อันนี้ของตาอยู่บ้าน
คืองามแท้
ของพ่อ
พ่อ
ผมถามยังไม่ขายเลยผมจะเอาอยู่นี่รออยู่ รอตั้งนานแล้วคันนี้
นี่ก็สวย งามอยู่แต่
โอเคครับเดี๋ยวรอชมครับวันนี้จบไม่จบ
เราไม่
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
ที่กัน
สวัสดีครับ
ไม่เป็น